กับ
สวัสดีค่ะ อยากจะถามอาจารย์เรื่อง ลูกคนที่เป็นลูกบางคนบอกว่าการที่เกิดมาเป็นลูก บางครั้ง พ่อกับแม่ไม่ตั้งใจให้เกิด ลูกไม่จำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณเขาคิดถูกไหมคะ
ผมไม่ถูกอยู่แล้วคิดได้ชั่วมากนะ คือใครก็ตามที่ชอบคิดเด็กวัยรุ่นทุกวันเนี่ยมันถูกยัดเยียดความคิดแบบนี้ว่าไม่ได้ขอมาเกิดไม่ได้เต็มใจมาเกิดมึงก็เอาขี้เถ้ายัดปากตัวเองให้ตายไปสิมึงไม่ได้อยากเกิดไม่ได้มันขัดแย้งไหมไม่ได้ขอมาเกิดไม่ได้อยากเกิดแต่อยากมีชีวิตสุขสบาย แปลกใจไหม ดังนั้นถ้ามึงไม่ได้อยากเกิดก็ตายไปซะยังตายทันนะทุกวันนี้ยังตายได้ไม่ต้องเกิดมาก็ได้ไม่ต้องมีชีวิตด้วยตายตอนไหนก็ได้ได้หมดเลยจะได้ไม่เป็นภาระแก่พ่อแม่ถ้ามีความคิดแบบนี้ ดังนั้นสุดท้ายแล้วลูกพ่อแม่อุตส่าห์เลี้ยงมาถ้ามั่นใจว่าไม่อยากเกิดไปใช้ชีวิตตัวเอง ถ้าไม่อยากตายวิธีการทำยังไงเดินออกจากบ้านแล้วไปทำอะไรไปหาเลี้ยงชีวิตตัวเองง่ายนิดเดียวเองไปทำงานหาเงินตอบสนองต่อความต้องการเพราะในเมื่อไม่ได้อยากเกิดแต่เกิดไปแล้วเลือกเอาสองอย่างหนึ่งคือตายสองคือมีชีวิตต่อไปด้วยตัวเองถ้ายังมีความคิดแบบนี้ ลูกต้องทำหน้าที่ของความเป็นลูกต่อแม่พ่อ แม่พ่อเป็นบุคคลที่มีคุณูปการอย่างยิ่งต่อลูกพระเจ้าบอกว่าต่อให้เอาพ่อมานั่งอยู่บ่าขวาเอาแม่มานั่งอยู่บ่าซ้ายตลอดทั้ง100 ปีให้พ่อให้แม่เนี่ยนั่งกินข้าวอาบน้ำขี้เยี่ยว หลับนอนเดินไปไหนมาไหนก็แบกพ่อแม่ไปด้วยตลอด100 ปี ก็ยังไม่ขึ้นชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดแต่การตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดให้ทำแบบนี้กับแม่พ่อ4 อย่าง หนึ่งพ่อแม่เป็นคนไม่มีศรัทธาสอนให้พ่อแม่เป็นคนมีศรัทธาพ่อแม่เป็นคนทุศีลสอนให้พ่อแม่เป็นคนมีศีลพ่อแม่เป็นคนขี้เหนียวสอนให้พ่อแม่เป็นคนรู้จักแบ่งปันรู้จักให้พ่อแม่เป็นคนขาดเขาเบาปัญญาสอนให้พ่อแม่มีปัญญานี่ขึ้นชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุด อย่าไปเชื่อค่าคตินิยมในสังคมที่มันเลวทรามต่ำช้าลงทุกวันว่าไม่ได้ขอมาเกิดไม่ได้อยากเกิดถ้าอย่างนั้นเอาตัวเองไปดูแลตัวเองไม่ต้องมาขอเงินขอทอง เพราะบุญคุณมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เราเนี่ยให้เขาดูแลตั้งแต่เกิดจนมีชีวิตมามีสุขสบายได้ในปัจจุบันถ้าไม่อยากเกิดก็อย่าเลือกสุขสบาย อย่ามาใช้ชีวิตสุขสบายเพราะตัวเองไม่ได้อยากเกิดมาแต่แรกในเมื่อเกิดมาแล้วอยากจะสุขสบายใช่ไหมต้องทำด้วยตัวเอง ทุกคนยังขวนขวายทุกอย่างด้วยตัวเองเลยดังนั้นใครไม่มีสำนึกปล่อยเขาไปถ้าเราชี้โทษแก่เขาแล้วเขาไม่ยอมฟังปล่อยเขาคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่าไปหวังพึ่งพาพึ่งพิงจากลูก อย่าไปหวังพึ่งลูกนะเราต้องพึ่งตัวเอง เราไม่สามารถพึ่งใครได้อนิจจังไม่เที่ยงและอนาคตข้างหน้าความกตัญญูจะเสื่อมทรามต่ำช้าลงเรื่อยๆ ความกตัญญูกตเวทีต่อคนเป็นแม่เป็นพ่อจะน้อยลงเรื่อยๆจะเหลือแต่ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ เรารอดูได้เลยว่าจะหนักขึ้นเรื่อยๆไม่มีน้อยลง ดังนั้นถ้าเราจะสามารถรักษาอัตภาพในครอบครัวเราให้เกิดความกตัญญูต่อไปสืบทอดความกตัญญูนี้ต่อไปได้ทำยังไงช่วยกันขวนขวายในการนำหลักคำสอนแห่งความกตัญญูนี้ไปบอกสอนแก่แม่พ่อ ตำหนิกระตุ้นเตือนใจกัน ว่าการเกิดของเรามาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราเลือกได้หรือไม่ได้ไม่มีใครเลือกเกิดได้มันเกิดมาตามเหตุตามปัจจัยเพราะเรามีวิบากร่วมกันมาจึงมาเกิดตามเหตุตามปัจจัยของกันและกันได้ไม่ใช่เพราะเราเลือกหรือไม่เลือกอาจารย์ก็เลือกไม่ได้พวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เลือกไม่ได้ ใครก็เลือกไม่ได้เพราะอะไรทุกอย่างมันเดินสู่การกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเองทั้งสิ้น ดังนั้นหน้าที่คือต้องยอมรับการกระทำของตัวเองไม่ใช่กูเกิดมาต้องเลี้ยงกูให้ดีจะทำยังไงก็ได้ถ้ามึงมีสันดานแบบนั้นมึงไปหาเลี้ยงชีวิตตัวเองเดินออกจากพ่อจากแม่มึงไปกูคิดว่าเขาตัดได้ถ้าคิดแบบนี้ก็เดินออกจากญาติสายโลหิตของตัวเองแล้วไปใช้ชีวิตของตัวเองซะง่ายนิดเดียว ดังนั้นใครมีความคิดชั่วๆแบบนี้เลิกคิดซะกลับมามีสติสัมปชัญญะอยู่ในปัจจุบันต้องเห็นประโยชน์เห็นโทษต้องเห็นคุณูปการของคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่เลี้ยงดูสั่งสอนเรามาอย่างดีแม้จะไม่ดีเสมอหน้ากับใครแกก็ดีในบริบทที่เขาสามารถทำให้กับเราได้ในฐานะของความเป็นลูกด้วยความไม่ลำบากยากแค้นจนเกินไปก็ถือว่าทำหน้าที่เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้เนาะ